พระนางมัทรีคู่บารมีของพระเวสสันดร พระนางมัทรีเป็นธิดาของกษัตริย์แห่งเมืองมัทราช เป็นมเหสีของพระเวสสันดร มีพระโอรสและธิดาถึงสองพระองค์ คือ พระกัณหาและชาลี ครั้งนั้น พระเวสสันดรทรงถูกพระราชบิดาสั่งเนรเทศ ตามคำเรียกร้องของประชาชน พระนางมัทรีก็ได้เสด็จตามพระสวามี พร้อมกับพระโอรสและธิดา พระองค์ได้ออกบวชเป็นดาบสินี พร้อมกับพระราชสวามี และพระโอรสกับธิดาในป่าหิมพานต์ ในคืนนั้น พระนางมัทรีได้ทรงสุบินนิมิตว่า มีชายร่างใหญ่ตัดแขนทั้งสองข้างของนางออก พร้อมกับควักดวงตาทั้งสองออกจากดวงเนตร พระนางมัทรีทรงวิตกกังวลเป็นอย่างมาก พระเวสสันดรจึงทำนายว่า จะต้องพลัดพรากในสิ่งที่นางรัก แต่ก็ได้ปลอบใจให้พระนางมัทรีสงบลง ครั้งนั้นพระนางมัทรีได้เสด็จออกจากอาสมไปหาผลไม้และของป่าในป่าหิมพานต์เป็นประจำ โดยที่ตนไม่รู้ว่าพระราชสวามีคือพระเวสสันดรจะทำการอันใดเป็นแน่ เมื่อพระนางกำลังจะกลับไปยังอาสม ก็ถูกสามเสือได้ยืนขวางทางเอาไว้ ก่อนจะเดินหายไป นางมัทรีได้กลับถึงอาสม แต่ไม่พบพระโอรสและธิดา ด้วยความกังวลใจ นางมัทรีจึงตะโกนเรียกหาทั่วป่าแต่ก็ไม่พบ จนหมดสติลง พระเวสสันดรจึงได้บอกความจริงกับพระนางมัทรีว่า ตนได้ยกพระกัณหาและชาลีให้กับพราหมณ์เฒ่าชูชกไปแล้ว พระนางมัทรีทรงเสียพระทัยเป็นยิ่งนัก พระเวสสันดรจึงปลอบใจให้พระนางได้อนุโมทนาบุญของพระองค์ไป พระนางจึงกล่าวอนุโมทนาสาธุตามคำปรารภของพระสวามี ในครั้งนั้นพระอินทร์ได้จำแลงแปลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่า มาทูลขอพระเวสสันดรให้ทรงพระราชทานพระนางมัทรีไปเป็นข้ารับใช้ในเรือนของตน พระเวสสันดรจึงทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกให้แก่พราหมณ์เฒ่า จะยกพระนางมัทรีให้เป็นข้ารับใช้ ทำให้เกิดอัศจรรย์ พระอินทร์ได้คืนร่างดังเดิม และได้กล่าวอนุโมทนาสาธุ และได้พยากรณ์ว่าพระเวสสันดรจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใน กาลอนาคต คือพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อมาพระนางมัทรีได้พบพระราชโอรสและธิดาอีกครั้ง และได้เสด็จกลับพระนครศรีพีพร้อมกับพระสวามี และพระโอรสธิดา ต่อมานางได้ขึ้นเป็นอัครมเหสีของพระเวสสันดรในกาลต่อมา พระนางมัทรีเป็นต้นแบบที่ดีของผู้หญิงของคนไทยในอดีตก็คือ เป็นคนที่มีเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนอดทน และมีความเป็นแม่สูง ต้องปฏิบัติรับใช้คอยดูแลสามีและลูกคอยอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะต้องตกเป็นของใคร ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเลย เมื่อทุกคนได้ฟังเรื่องราวที่ผมเล่าเรื่องราวของพระนางมัทรีเนี่ย ทุกคนอาจจะนึกถึงเรื่องกัณฑ์มัทรีในวิชาภาษาไทย ที่พวกเราได้เคยเรียนกันในช่วงสมัยมัธยมปลายใช่ไหมครับ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าได้มี MV Music ของไทยบ้านนั่นก็คือ เพลงเขามัทรีใครที่เคยฟังหรือไม่เคยฟังเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ที่ใครยังไม่ได้เคยฟังเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากใครอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ก็สามารถขอผมได้ในคอมเมนต์นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ